สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1209 ขอนำภาพเก่าในอดีตมาให้ชมกันอีกนะครับ เป็นภาพเก่าที่หาชมได้ยากเพราะทางช่องเองก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน จำได้ว่าการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จในพระราชพิธีเช่นนี้ในชีวิตเห็นอยู่ โดยประมาณนี้ครับ ครั้งแรกสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ครั้งที่ 2 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชมารดาในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ครั้งที่ 3 สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ครั้งที่ 4 สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาในรัชกาลที่ 6 ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในพระราชพิธีออกพระเมรุพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดล อัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 รายละเอียดของภาพจะเป็นอย่างไร ทางช่องพร้อมเล่าให้ฟังแล้วครับ หากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวในช่องซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล สวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 และมีพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพระหว่างวันที่ 28 มีนาคมถึง 4 เมษายน พ.ศ. 2493 โดยวันที่ 29 มีนาคมเป็นวันที่มีพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมโกศออกจากพระเมรุมาตรและถวายพระเพลิงพระบรมศพตามโบราณราชประเพณีการถวายเพลิงพระบรมศพเป็นพิธีที่สำคัญเพื่อน้อมส่งเสด็จพระมหากษัตริย์สู่สวรรคาลัย โดยมีการอัญเชิญพระบรมโกศออกจากพระบรมมหาราชวังประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถและเคลื่อนเข้าสู่ท้องสนามหลวงก่อนอัญเชิญพระบรมโกศเวียนรอบพระเมรุมาตร จากนั้นพระบรมโกศจะถูกอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเหนือพระจิตกาธาน และในวันรุ่งขึ้นจะอัญเชิญพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรังคารกลับไปประดิษฐานในพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพเป็นพิธีที่มีแบบแผนและมีการเตรียมการที่ละเอียดทุกขั้นตอน ต้องทำทุกอย่างอย่างปาณีตเพื่อให้สมพระเกียรติ การก่อสร้างพระเมรุมาตรเป็นหัวใจสำคัญของพิธี โดยการออกแบบจะต้องคำนึงถึงพระราชประสงค์ของพระมหากษัตริย์ผู้สวรรคต รวมถึงการสร้างเครื่องประกอบพระราชพิธี เช่น พระโกศไม้จันทน์ เครื่องฟืนไม้จันทน์ พระบรมโกศบรรจุพระบรมอัฐิ และพระอบบรรจุพระบรมราชสรีรังคาร
นอกจากนั้นการจัดริ้วขบวนเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศก็เป็นเรื่องสำคัญ ราชรถ ราชยานและคานหามจะต้องถูกบูรณะและตกแต่งอย่างสมบูรณ์ พร้อมซักซ้อมการเคลื่อนขบวนให้งดงาม เสมือนราชรถเคลื่อนบนหมู่เมฆ
เพื่อส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์อย่างสมพระเกียรติ